เชิญสายยานแห่งท้าวเวสสุวรรณ ว่าโอเวสพุทธะ โอ เวสพุทธะ รับสายยานแห่งท้าวกุเวรุราชผู้ยิ่งใหญ่เอินด้วยเถิดนะพระเจ้าข้า เชิญท้าวเวสสุวรรณนั้นเลืองฤทธิ์เชิญท้าวเวสสุวรรณนั้นเดืองฤทธิ์ประกาศสิทธิราชิกามหาสวรรค์โอ้เฮินเดินอากาศโดยเร็วพลันอาจคลั้นเข้าสู่พิธีการ เชิญท้าวหิรัญญหวนเลืองฤทธิ์เชิญท้าวหิรัญญหวนเลืองฤทธิ์สัมมาทิฏฐิละท่านอาจอ่านเชิญท่านเสด็จมาอวตารเข้าสู่พิธีการประทานพร ลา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  เชิญสายยานท้าวกุเวรุราช พิลาปาพิลาบเขาอันเรื่องเดชพิลาปาพิลาบเขาอันเรื่องเดชท่านเป็นผู้วิเศษแห่งยักษ์สีอวตารทรงโปรดภาชีประทานบารมีแก่ลูกเอ้ย อีกทั้งนนทยักษ์อนันตยักษ์อีกทั้งนนทยักษ์อนันตยักษ์พญายักษ์เรื่องเดชทุกแห่งหนยินเสียงอันเชิญในบาทโดนขอพระองค์ดันดนสู่ปิด ว่าโอเวสพุทธะ โอ เวสพุทธะ นะมะพัทธะ จะพะกะตะ ท้าวเวสสุวรรณโน ประทานพระพรชัยณกาลวันนี้ด้วยเถิดนะพระเจ้าข้า โอเวสพุทธะ โอเวสพุทธะอิติสุขโต ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังพุทโธ นะโมพุทธาย